สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ รายละเอียดของ skill นะครับ รวมถึงตัว rune นะของอาชีพเทควันโดด้วยนะ แล้วก็จะมีเรื่อง status บางส่วนนะครับที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะ ก็ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ในส่วนของคลาสสามนะครับ สอง skill แรกนะครับในส่วนของคลาสสามนะครับก็จะเป็นสอง skill ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือ skill Sun หรือ skill พระอาทิตย์นะครับแล้วก็ skill Moon หรือ skill ดวงจันทร์นะ ซึ่งสอง skill นี้นะครับก็การใช้งานง่ายๆนะครับ มันก็จะแค่ mark สัญลักษณ์ พระอาทิตย์แล้วก็เอ่อ mark สัญลักษณ์พระจันทร์นะครับกับ monster เป้าหมายนะ นะครับเนี่ยก็ก็ mark แค่นี้นะครับนะ เพียงแต่ว่าเอ่อ skill นี้ มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเราไม่สามารถ เอ่อใช้ เพียงแค่สอง skill นี้ได้นะเพราะว่า มันไม่สามารถทำอะไร monster ได้นะครับดังนั้น เราต้องหาอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อ เพิ่มความสามารถของ skill นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันดับแรก ก็จะเป็นในส่วนของ rune นะครับ rune ม่วงนะครับของ ตัวสอง skill พระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นี้นะครับ สำหรับแถวที่หนึ่งนะครับ เมื่อ ใช้ skill พระอาทิตย์นะครับ mark mark กับ monster เป้าหมายนะครับ การสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ มันจะเพิ่มสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแถวที่สองนะถ้าเรา mark สัญลักษณ์พระจันทร์นะครับกับเป้าหมายนะ เวลาเป้าหมายโจมตีเราเนี่ยนะครับ เอ่อ มันจะ เพิ่ม การลดความเสียหายนะครับสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนแถวที่สามนะครับ ก็ มีโอกาสได้รับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือทั้งสองสกิลก็คือพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์เนี่ย มันจะเพิ่มจุดการ mark ของสกิลหนึ่งจุดนะครับก็คือจากเดิมเนี่ยใช้งานได้แค่ monster หรือเป้าหมายตัวเดียวนะครับนั่นก็คือหนึ่งจุดนะ ถ้าได้แถวสามมาเนี่ย มันก็ จะ mark กับเป้าหมายหรือ monster ได้เป็นสองจุดนะครับ อ่ะนอกจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ <laughs> มันก็มีตัวส่วน สกิลเสริมนะครับจาก Acer นะครับ Acer Monument นะครับ นั่นก็คือสกิล ด้านล่างขวานี้นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ก็คือเมื่อ เมื่อผู้ใช้งานนะครับ ใช้สกิลพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นะ mark กับเป้าหมายเนี่ย นะ จะทำให้ เป้าหมายนะครับติดสถานะ ตาบอดนะครับเป็นระยะเวลาสิบวินาทีนะ เนี่ยครับถ้าเรา mark ไปเนี่ย เป้าหมายก็จะติดสถานะตาบอดเป็นระยะเวลาสิบวินาที สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลสนับสนุนนะ ของสองสกิลที่เรากล่าวไปตอนต้นนะครับที่เป็น สกิลไว้ใช้ mark เป้าหมายนะครับที่เป็นสกิลพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ สองสกิลนี้นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติไว้สนับสนุนสองสกิลแรกนะครับ รายละเอียดของมันนะครับก็สำหรับสกิล passive ก่อนเลยนะครับที่เป็นสกิลพระอาทิตย์นะ ก็เมื่อเราทำเครื่องหมายนะครับ โดยใช้ สกิล Sun นะครับ mark ใส่เป้าหมายไปนะ เมื่อ mark ใส่เป้าหมายแล้วนะครับ ตัว passive ตัวนี้นะจะเพิ่มการสร้างความเสียหายให้กับ monster นะครับหรือเป้าหมายนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เป้าหมายหรือ monster ที่โดน เอ่อ mark ด้วยสกิลพระอาทิตย์นะครับ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมในส่วนของ Acer นะ ก็คือ เอ่อ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ mark ด้วยสกิลพระอาทิตย์เมื่อกี้นะครับ เอ่อจะลด Max เอช พี หนึ่งหมื่น หน่วยนะ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ สามารถใช้เอฟเฟกต์ซ้อนทับกันได้สูงสุด สาม ครั้งนะ ก็พูดง่ายๆนะครับ เมื่อเรา ใช้สกิลพระอาทิตย์ mark เป้าหมายสักหนึ่งตัว มันก็จะลด Max เอช พี หนึ่งหมื่น หน่วย ลงอัตโนมัตินะ นอกจากนี้ในส่วนของสกิลพระจันทร์นะครับ ที่เป็น passive นะ ก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าของพระจันทร์นี้ นะ เมื่อ mark สกิล mark สกิลพระจันทร์ให้กับเป้าหมายแล้วนะครับ ก็ เมื่อรับการโจมตีเนี่ย นะจะลดความเสียหายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ สกิลเอเซอร์ที่สนับสนุนอีกเช่นกันนะครับ ในส่วนของสกิล passive ตัวนี้นะ ก็เมื่อรับการโจมตีจากเป้าหมายนะครับ จะลดพลังโจมตีทางกายภาพ ห้าร้อย หน่วยนะ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ใช้ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ครั้งนะ สกิลนี้นะครับก็เป็นสกิลสำคัญของอาชีพ เทควันโดนะครับ ที่ทุกคนกล่าวถึงนะ นั่นก็คือสกิลอมตะนะครับ หรือ สกิลที่ ทำให้ ผู้เล่นเทควันโด ไม่ได้รับความเสียหายใดๆจากการโจมตีนะครับ แต่การใช้งานมัน ค่อนข้างจะ เอ่อลำบากนิดนึงนะลำบากนิดนึงนะ นั่นก็คือ นะครับผู้เล่นใช้สกิลในวันคี่นะ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายทางกายภาพนะครับเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ และ เมื่อใช้สกิลในวันคู่นะครับ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายเวทมนต์นะครับเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ ดังนั้นการใช้งาน ของสกิลอมตะอันนี้ จะต้องดู วันที่ปฏิทิน ให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่า ระวังจะเข้าใจผิดนะมันไม่เหมือนสกิลของ Rune Master นะครับ นะ อ่ะนอกจากนั้นยังมี คุณสมบัติสนับสนุนนะครับจาก Acer Monument อีกนะครับ นั่นก็คือจะ ลด skill delay นะครับ หนึ่งวินาทีนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ก็ในส่วนของ X Rune นะครับ คุณสมบัติของมันก็จะมีดังนี้นะ ในแถวที่หนึ่งนะครับ ก็ จะเพิ่มความต้านทานสถานะผิดปกติสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวที่สอง จะเพิ่มระยะเวลา จะเพิ่มระยะเวลาอมตะหรือระยะเวลาการใช้งานสูงสุด หก วินาทีนะครับ ถ้าได้แถวที่สองเพิ่มอีก หก วินะ ก็ สามารถ ป้องกันความเสียหายจากเดิมนะครับ ที่ใช้ได้แค่ สิบสอง วิก็จะเป็น สิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็ในแถวที่สามนะ แถวที่สามนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้งานเนี่ย นะครับ เราจะติดสถานะ Endure นะครับ อัตโนมัตินะ ก็คือติดเอฟเฟกต์ของ Endure นะครับ สกิลต่อมานะครับ ก็ จะเป็นสกิลไฮไลท์นะครับของสาย Auto Attack เลยนะ นั่นก็คือ สกิล Cosmic ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ดวงดาวล้อมรอบตัวนะครับ ไปไหนไปด้วยกันนะ คุณสมบัติของสกิลนี้นะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราโจมตีเป้าหมายนะครับ ที่เป็น มนุษย์นะครับ ที่เป็นคนที่เป็นผู้เล่นละกันนะ ผู้ใช้งานเนี่ยจะเสีย เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เป้าหมายที่เป็นผู้เล่นนะครับ ก็จะเสีย เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราไปโจมตี monster เนี่ยนะ monster จะไม่เสีย เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมด้วยนะ เมื่อเราใช้ สกิล kick ก็คือ kick kick skill นะครับ ก็คือสกิลเตะทั้งหลายนะครับ ควบคู่กับสกิล Cosmic อันนี้นะ ก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับ monster นะ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับในสกิลนี้คือ เอช พี นะครับ เมื่อ เอช พี ผู้ใช้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเกิดการการุญยฆาตอัตโนมัตินะครับ นั่นก็คือ ตายทันทีนะ โดย ไม่ต้องรอใคร ฆ่าให้ตายนะครับ มันก็จะตายของมันเอง นะมันจะมีข้อเสียนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นสกิลนี้ยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมของ Aether Monument ด้วยนะครับ ก็คือว่าเอ่อเมื่อเปิดใช้งานแล้วนะครับ จะเพิ่ม Healing Bonus บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ก็ จะมีเพิ่มเติมอีกนะครับในส่วนของรูนนะครับ S รูนซึ่งเป็นสีม่วงนะ ในแถวที่หนึ่งนะครับ ก็ จะเพิ่มการเสีย เอช พี นะครับ ของ ศัตรูนะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในแถวที่สองนะครับ เงื่อนไขการตายอัตโนมัตินะ จะลด สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวที่สามนี่บอกตรงๆว่าน่าใช้งานมากๆนะ ก็ จะโจมตี ทะลุ หรือโจมตีไม่สนนะครับโจมตีไม่สนค่าฟรี หรือค่าดอทนะครับแล้วก็ สกิลต่างๆที่มีคุณสมบัติในการบล็อกการโจมตีนะครับ มันก็จะไม่สนเช่นกันก็คือง่ายๆก็คือ โจมตีแบบปกติทั่วไปนะครับไม่มีอะไรป้องกันนะประมาณนั้นนะครับ แถวสามนี่จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับของสกิลนี้นะ ส่วนรายละเอียดในแถวสามนั้นเดี๋ยวก็ ผมจะขึ้น ถัดไปนะครับว่า ในส่วนของสกิลบล็อกเนี่ย นะ ที่มันสามารถโจมตีทะลุได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากจบสกิลสายพระอาทิตย์พระจันทร์ไปแล้วนะครับ คราวนี้มาเริ่มในสกิล ดวงดาวกันบ้างนะ สกิลดวงดาวในคลาสสามสกิลแรกนะครับก็ จะเป็นสกิลอันนี้นะครับ คุณสมบัติของมันก็ เกิดนะครับจะเกิดพลังโจมตีทางกายภาพนะสอง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะของความเสียหายทางกายภาพ และในขณะเดียวกันนะครับมันก็ จะดูด เอช พี ด้วยนะครับดูดซับ เอช พี ของศัตรูด้วยนะครับ นี่มันก็จะดูดซับมาฟื้น เอช พี ให้เรานะ เนี่ยนะครับ โดยค่า เอฟเฟกต์การดูดซับ เอช พี นี้นะครับมันจะคำนวณจาก luck นะค่า luck ของผู้ใช้งานนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะ แล้วก็คูณด้วยค่าของ Critical Damage นะครับ นอกจากนี้ยังจะมีส่วนเสริมนะครับคุณสมบัติเพิ่มเติมจาก Acer นะครับ Acer Monument นะครับ ก็คือจะเพิ่มการสร้างความเสียหายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะ เอ่อ Burning นะครับ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะยังมีในส่วนเพิ่มเติมของ เอลูนด้วยนะครับ เอลูนนะครับในแถวที่หนึ่งนะ เป้าหมายเนี่ยครับ จะเสีย เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และแถวที่สองเนี่ย นะ skill cooldown นะครับ จะลดลงสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ยขออภัยจะลดลงสูงสุดหนึ่งวินาทีนะครับ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill เอ่อลูกเตะสายฟ้านะครับ skill นี้นะก็จะโจมตี monster โดยรอบนะครับ เอ่อสูงสุดหกตัวนะ จะก่อให้เกิดเอ่อการสร้างความเสียหาย ทางกายภาพนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเสียหายทางกายภาพนะ นี่ ก็จะโจมตี monster โดยรอบนะครับสูงสุดหกตัวนะ คล้ายๆ Chain Lightning นะครับ และนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากตัว Acer ด้วยนะครับ ก็คือ ทุกการกระโดดเนี่ย จะ สร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะหมายถึงการกระโดดโจมตีนะครับก็จะเพิ่ม การสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูนะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสองสกิลนะที่คุณสมบัติการใช้งานจะเหมือนกับ ในส่วนของสกิล high class นะครับ ก็จะเป็นสกิล สำหรับสาย auto attack นะครับก็คือสองสกิลนี้นะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับเปิดใช้งานแล้วนะ พอเปิดใช้งานนะครับตรงนี้ โจมตี auto attack หรือโจมตีปกตินะครับจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการออกสกิลดาวนะ แล้วก็ออกสกิลลูกเตะสายฟ้านะครับ เนี่ยนะครับโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลสุดท้ายของคลาสสามนะครับก็จะเป็นสกิลดวงดาวนะ สกิลนี้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือ ทุก ทุกวินาทีนะครับภายในระยะสามเมตรนะ ทุกๆวินาทีภายในระยะสามเมตรนะครับจะเกิดดาวตกแบบนี้นะครับ ออกมาโจมตีกับ เป้าหมายโดยรอบนะ โดยจะก่อให้เกิดนะครับ พลังโจมตีทางกายภาพนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของความเสียหายทางกายภาพนะครับ กับศัตรูโดยรอบนะเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับ แล้วก็ ทุกวินาทีเนี่ย จะเสีย เอส พี ของตัวผู้ใช้เนี่ยยี่สิบสองหน่วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ในส่วนของ Acer Rune นะครับที่ทำการสนับสนุนสกิลนี้นะครับก็คือเพิ่มการสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับผู้ใช้งานนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ จะมีในส่วนของรูนด้วยนะครับ เป็น S รูนนะ คุณสมบัติของมันก็คือเพิ่มการสร้างความเสียหายนะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ แถวที่สองนะครับ แถวที่สองก็จะมีโอกาสสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ศัตรูติดสถานะสตันนะครับ ส่วนแถวที่สามนั้นนะก็ อาจจะดีมั้งนะ แถวที่สามก็คือ เอ่อ เปิดใช้งานสกิลตัว Cosmic Fusion ที่เป็นเอฟเฟกต์รอบตัวณขณะนี้นะครับ แล้วก็กดใช้งานสกิลดาวตกนะ จะไม่เสีย เอช พี นะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็สิ้นสุดกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ อาชีพเทควันโดนะครับในสกิลคลาสสามนะครับ ในส่วนของสกิลคลาสสามนั้น ก็จะบอกว่าอาจจะใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ ไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆหรอกนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามกันนะครับกับ สกิลคลาสสุดท้ายนะครับคลาสสี่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ